ลูกเขยมังกรบทที่ 369 เซียวรั่วดังแล้ว เพราะพฤติกรรมของเซียวรั่วได้ก้าวก่ายผลประโยชน์ของดูยูอย่างรุนแรง ฝ่ายควบคุมละ รีบออกมาไล่คนผิดอย่างเซียวรั่วออกไปสิ ของขวัญที่พวกเราให้เซียวรั่วก่อนหน้านี้ก็คืนกลับมาด้วย ใช่คืนของขวัญ ข้อความพิมพ์ขึ้นมาไม่ขาดสาย หลายวินาทีผ่านไปฝ่ายควบคุมของดูยูปรากฏข้อความขึ้นในไลฟ์ ขอโทษด้วยเมื่อกี้ระบบขัดข้องทางเราไม่สามารถพิมพ์ข้อความได้ ตอนนี้ระบบแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ในระบบของดูยูไม่มีแอร์ฮอคอเกอไรอะไร และไม่มีข้อมูลผิดพลาดอะไรด้วย อีกอย่างของขวัญอย่างเรือรบอวกาศมีมาตั้งแต่ก่อตั้งดูยูแล้วเพียงแต่ไม่ได้เปิดให้ผู้ชมทั่วไป จะเปิดให้กับ VIP ที่ซื้อของขวัญเกิน1 ล้านเท่านั้น คำอธิบายของฝ่ายควบคุมทำให้ไลฟ์แทบระเบิดอีกครั้ง อะไรนะ ดูยูมีเรือรบอวกาศมาแต่แรก เปิดให้กับ VIP ที่ซื้อของขวัญเกิน1 ล้านเท่านั้น มิน่าพวกเราถึงไม่รู้จัก ไม่ถูกกสิ VIP ที่ซื้อของขวัญเกิน1 ล้านมีถึง10 คนนี่นา ทำไมเมื่อก่อนไม่เคยเห็นพวกเขาซีอมาก่อนเลย เรือรบอวกาศลำหนึ่งเท่าไหร่100,000เรือรบอวกาศลำละ100,000 ฝ่ายควบคุมพิมพ์ตอบมา ทั่วทั้งไลฟ์เงียบสนิท100,000 พระเจ้าช่วย เรือรบอวกาศลำละ100,000 มิน่าเมื่อก่อนถึงไม่เคยมีใครส่งเรือรบอวกาศหนึ่งลำ100,000โผล่วาบมาในหน้าจอไม่กี่วินาที สิ้นเปลืองสุดๆ สู้เอา100,000ไปซื้อซุปเปอร์ธนูไฟ60กว่าลูกดีกว่า พอส่งซุปเปอร์ธนูไฟ60กว่าลูกออกไป ยังค้างอยู่หน้าจอได้2 นาทีแน่ แต่เรือรบอวกาศนี่ส่งออกไปพูดแย่หน่อยคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่านายส่งอะไรกันแน่ด้วยซ้ำ แต่เมื่อก่อนไม่เคยมีใครส่งวันนี้มีแล้ว แถมส่งที10 ลำเลยด้วย เรือรบอวกาศ10 ลำ1 ล้านแน่ รับรองว่านี่เป็นการทำลายสถิติของขวัญราคาแพงครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ดูยูเลย ต่อไปจะมีอีกไหมไม่รู้แต่ไม่เคยมีมาก่อนแน่ สุดยอดคนรวยเลยนะเนี่ย ให้บ้านหลังหนึ่งในทีเดียวอัศวินของเซียวรั่วนี่รวยขนาดไหนเนี่ย ไม่รู้สิ VIP คนนี้ถึงจะไม่ได้เป็น VIP ที่ซื้อของขวัญเยอะที่สุด แต่รับรองว่าเป็น VIP ที่ใจป้ำที่สุดของดูยูแน่ พิธีกรเล็กๆอย่างเซียวรั่วเขาให้ของขวัญราคา1 ล้านกว่าในคราวเดียว งั้นเวลาเจอพิธีกรใหญ่พวกนั้นเขาคงให้ไม่ต่ำกว่า10 ล้านแน่ ฝ่ายควบคุมออกมาอธิบายเองแบบนี้ คอมเมนต์ต่างๆเบนเข็มไปที่เซียวรั่วทันที ตอนนี้การ PK ได้สิ้นสุดลงแล้ว ผลลัพธ์สุดท้ายคือเซียวรั่วชนะอย่างไม่ต้องสงสัย สีหน้าเฝิงเจียเฉินดูไม่ดีนักเธอเหมือนโดนตบหน้าอีกแล้ว วันนี้ตั้งแต่เริ่มไลฟ์มาเธอโดนตบหน้าหลายครั้งแล้ว แต่ว่าตอนนี้เฝิงเจียเฉินไม่สนอะไรแล้ว เธอแค่อยากรู้ให้แน่ชัดเรื่องหนึ่งว่า อัศวินปริศนาที่ให้ของขวัญเซียวรั่วเป็นใครกันแน่ ไม่ต้องถามเลยอัศวินปริศนาในไลฟ์เซียวรั่วต้องรวยกว่าอัศวินของเจียเฉินในไลฟ์เธอร้อยเท่าแน่ สำหรับ VIP ระดับนี้เฝิงเจียเฉินต้องหาทางทำความรู้จักให้ได้ หรือพูดอีกอย่างว่าหาทางเกาะ เธอเข้าใจว่าตัวเองไม่ด้อยอะไรกว่าเซียวรั่ว และแม้แต่ในบางจุดเธอก็มีมากกว่าเซียวรั่วด้วยซ้ำ ถ้าเธอสามารถดึงอัศวินปริศนาคนนี้มาข้างเธอได้ งั้นคราวหน้าเวลาเธอไลฟ์ไม่แน่ว่าเธออาจจะได้รับเรือรบอวกาศ10 ลำ เป็นไปได้ว่าอาจจะได้มากกว่า10 ลำด้วย หลังจากปิดไลฟ์แบบลวกๆเฝิงเจียเฉินรีบพิมพ์หาคำว่าอัศวินของเซียวรั่วในหน้าค้นหาของดูยูไม่นานข้อมูลก็โผล่ขึ้นมา เธอส่งข้อความลับไปหาเขาทันที พี่อัศวินสวัสดีค่ะฉันคือพิธีกรที่เพิ่ง PK กับเซียวรั่วไปเมื่อกี้ ฉันชื่อเฝิงเจียเฉินนี่เป็นเบอร์ WeChat ของฉันนะคะ 138xx พี่อัศวินจะ add WeChat ฉันหน่อยได้ไหมคะ พอส่งข้อความนี้ไปเสร็จเฝิงเจียเฉินก็ส่งรูปสติกเกอร์ไร้น่ารักตามไป ตอนนี้เธอหวังเพียงว่าอัศวินของเซียวรั่วจะเห็นข้อความนี้ของเธอ หลังจากเฝิงเจียเฉินปิดไลฟ์ไปแล้ว เซียวรั่วก็ตกอยู่ในอาการมึนงง ตีให้ตายเธอก็คิดไม่ถึงว่าสุดท้ายแล้วเธอจะชนะ PK แถมเนื่องด้วยเรือรบอวกาศ10 ลำนั่นยังดังสนั่นไปทั่วดูยูทำให้ความนิยมในไลฟ์เธอพุ่งทะยานสูงขึ้นไม่หยุด จนถึงตอนนี้ก็ปาเข้าไป5 ล้านแล้ว นี่เป็นความนิยมของพิธีกรระดับท็อปเลยนะ ดังแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยเซียวรั่วดังแล้ว ดังทะลุฟ้าในคืนเดียว จากพิธีกรเล็กที่ไม่มีใครรู้จักกลายเป็นพิธีกรใหญ่ในชั่วพริบตา เซียวรั่วพยายามข่มกลั้นความรู้สึกมึนงงคล้ายจะเป็นลมและปิดไลฟ์ เธอสูดลมหายใจเข้าปอดก่อนเดินไปเคาะประตูห้องเฉินเฟิง พอเห็นเขาเซียวรั่วโค้งคำนับ90 องศาให้เขา พี่เฟิงขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณผมทำไม เพื่อนผมเป็นคนให้ของขวัญไม่เกี่ยวอะไรกับผมซะหน่อย เฉินเฟิงยิ้มบอก เซียวรั่วส่ายหัว พี่เฟิงฉันต้องขอบคุณทั้งพี่กับเพื่อนพี่นั่นแหละค่ะ ถ้าไม่มีพวกพี่ฉันไม่มีทางชนะ PK วันนี้ได้เลย เฉินเฟิงยิ้มน้อยๆ ที่จริงคุณเองก็มีความสามารถมากนะ ถ้าตัวคุณไม่มีความสามารถอะไรเลย ต่อให้เพื่อนผมซื้อของขวัญราคา10 ล้านให้คุณ คุณก็ชนะ PK ไม่ได้หรอก เฉินเฟิงไม่ได้พูดยกยอเซียวรั่วแต่อย่างใด การแสดงของเซียวรั่วเขาดูตั้งแต่ต้นจนจบทั้งท่าทีมีจังหวะดูไม่เคอะเขินไม่วีดอวายอความสามารถในการจัดแจงอารมณ์เก่งมาก ต่อให้ไม่มีเขาช่วยเซียวรั่วก็สามารถดังได้ด้วยตัวเองไม่ช้าก็เร็ว พี่เฟิงเพื่อนพี่ซื้อของขวัญให้ฉันไป1,300,000 ของขวัญพวกนั้นทางดูยูและกินจะหักไป 60% มาถึงมือฉันน่าจะราว 520,000 เอาอย่างนี้นะพี่เฟิงพี่ขอเลขที่บัญชีเพื่อนพี่มาให้ฉันหน่อย พรุ่งนี้ฉันจะโอนเงิน 500,000 ให้เพื่อนพี่ก่อน ที่เหลืออีก 800,000 ไว้ต่อไปฉันหาเงินได้แล้ว จะค่อยๆคืนให้เพื่อนพี่ เซียวรั่วพูดด้วยสีหน้าจริงจัง เซียวรั่วเพื่อนผมให้ของขวัญคุณไม่ได้อยากให้คุณคืนเงินให้เขาเต็มจำนวนกลับไปหรอกนะ เฉินเฟิงทำหน้าอยากร้องไห้เขาไม่คิดเลยว่าเซียวรั่วจะตัดสินใจแบบนี้ ของขวัญราคาล้านกว่านั้นตอนเขาให้ก็ไม่ได้คิดอยากได้คืน ที่เขาให้เซียวรั่วเยอะขนาดนั้นเพื่อเป็นการขอบคุณที่เซียวรั่วช่วยหลินหวั่นชิวไว้ แต่ไม่คิดว่าเซียวรั่วจะเข้าใจเขาผิด พี่เฟิงพี่กับเพื่อนช่วยฉันมากขนาดนี้ฉันซาบซึ้งมากอยู่แล้วค่ะ แต่ของขวัญราคาล้านกว่านั่น มันมากเกินไปฉันรับไว้ไม่ได้หรอกคะ เซียวรั่วพูดพลางส่ายหน้า เฉินเฟิงยิ้มเศร้าไม่รู้จะพูดยังไงดีถ้าเป็นพิธีกรอื่นได้รับของขวัญราคาล้านกว่าแบบนี้คงดีใจแทบบ้า อย่าว่าแต่จะคืนเลยไม่ขอ VIP เพิ่มก็ดีมากแล้ว แต่เซียวรั่ว พูดง่ายๆคือเป็นแกะดำในโลกพิธีกรละกัน เซียวรั่วเพื่อนผมนะเขาไม่ขาดเงินคุณจะคืนเงินให้เขาเขาไม่มีทางรับหรอก เอางี้ละกันถ้าคุณรู้สึกไม่ดีจริงดีจริงไว้รอคุณหาเงินได้แล้วก็เอาเงิน1,300,000นี้ออกมาไปทำการกุศล ก็ถือว่าคืนให้เพื่อนผมละกัน เฉินเฟิงพูดเสียงขรึม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 370 หลีเลอร์ที่รู้ตัวดี